สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า ป้านุชจะพามาดู ดอกกุ่มนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็จะขึ้นเต็มเลยนะคะทุกคนดอกกุ่ม <laughs> เดี๋ยวป้านุชเด็ดให้ดูนะคะ เด็ดดอกกุ่ม ที่สวีเดนนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคนดูนะคะ เห็นไหมคะ ทางนี้เห็นไหม นี่ เอาไปแกงส้มได้นะคะทุกคนแกงเลียงหรือว่าเอาไปผัดน้ำมัน อ่าออยนะ น้ำมันหอยอะ่ะ จะอร่อยมากเลยนะคะทุกคน เออ ป้านุชเคยเอาไปทำแล้วไงทุกคนแกงส้มใส่ผักบุ้งอ่าฝรั่งก็อร่อยนะคะ ดูนะคะทุกคนให้เหลืองหมดเลยนะคะทุกคนจ๋า เหลืองเต็มเลยนะคะดู <laughs> เยอะเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะมาเก็บเนาะอืม เดี๋ยวจะมาเก็บแล้วก็เอา เอาไปไว้ ทานนะคะทุกคนอร่อยนะคะ ป้านุชเคยทำแล้ว อร่อยมากๆเลยดอกเขาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋านี่ เต็มเลยนะคะทุกคนดูนะให้เหลืองหมดเลยนะคะทุกคน เออ เป็นอะไรที่มันอลังการเนาะนี่ ต้นต้นก็ต้นใหญ่มากนะคะทุกคนดูนะคะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากเลยตั้งแต่ต้นนี้ต้องเอาไปทำบ้านได้แน่ๆเลยเนี่ยเยอะเลย ที่อพาร์ตเมนต์นี่เขาปลูกไว้เต็มหมดเลยนะคะทุกคนเออ นี่ ตอนนี้ป้านุชก็จะเก็บผักกุ่มเลยนะคะทุกคนเออ เก็บผักกุ่ม เอาไปทำอาหารนะคะ เยอะเลย เนี่ย บางบางที่ก็จะไม่มีให้นะคะทุกคนจะไม่มีให้กินเนาะ เนี่ย เออ ป้านุชก็เด็ดมือหนึ่ง อีกมือถือ กล้องนะคะทุกคน แฟนเขาดึงกิ่งลงมาให้เนาะเขาก็จับไม่ได้นะคะเนี่ยป้านุชก็จะต้อง เด็ดมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง ถ้าสายหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะ เพื่อนจ๋า <laughs> ผักกุ่ม ผักกุ่มฝรั่งนะคะทุกคนดูนะคะ ดูนะคะ เออ นี่แหละป้านุชอยู่สวีเดนหรือว่าประเทศนอกนะคะ ก็จะต้องกินหญ้ากินผักแบบนี้นะคะทุกคน <laughs> หน้า หน้านี้ก็ต้องกินผักกินหญ้านะคะทุกคนจ๋าเนาะเออ มันมีมันมีให้กินก็ต้องกินนะคะ อ่า ตามอย่างเขาเขาก็กินได้เราก็ต้องกินได้นะคะ อยู่ไหน อยู่ในในเมือง ก็ต้องหลิ่วตาตาม <laughs> เข้าฝูงกาก็ต้อง เข้าให้ได้นะคะ เออ <laughs> ป้านุชเป็นกา ก็ต้องเข้าเข้าหาป้านุชให้ได้นะคะทุกคน เออ <laughs> นี่ให้แฟนช่วยดึงนะคะ เออ เดี๋ยว เด็ดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน แฟนเขารู้เนาะเขาไม่อายหรอก มันอยู่ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ป้านุชอยู่เลยนะคะทุกคน อีกอย่างป้านุชทำคลิปด้วยอ่ะ เขาก็จะไม่ว่าอะไรนะคะ เออ ไม่มีปัญหาเนาะ เดะ ฮึบ อือหือ เก่งมากที่ช่วยฉัน เออ คนเก่งที่ดีที่สุด <laughs> ช่วยทุกอย่างเลย ทำคลิปก็ช่วยทำ แต่ป้านุชตัดต่อเองนะคะ เขาไม่ตัดต่อให้เนาะ แต่เขาก็สอนนะคะทุกคน อ่า ตอนไม่เป็นเขาก็สอนให้เนาะ เนี่ย เยอะมากทุกคน มันจะเป็นอะไรที่มัน มันแบบว่า ดีมากๆทุกคนเนี่ย กี่นาที อ่า คนเดินมาเนาะ เมื่อกี้คนเดินมานะคะทุกคน ป้านุชเลยตัดออกนะคะ เดี๋ยว ไม่รู้ติดหรือเปล่า เดี๋ยวไปตัดถ้าไม่ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องตัดนะคะ เออ <laughs> พาเก็บต่อนะคะทุกคน นี่ ทำไป เด็ดไปนะคะ ให้แฟนเขาดึงกิ่งลงมาเนาะ ป้านุชก็ เก็บอย่างเดียว นะคะทุกคน ผักกลุ่มสวีเดนไม่ขมนะคะ เอ่อ ถ้าใครกินขม ถ้ากินไม่ขมนี่ก็มันจะออกหล่อมๆนะคะทุกคน แต่ป้านุชกินได้นะคะ เด็ดไปเลย นี่นี่นี่อืม นี่แหละ อืม ก็ได้เยอะแล้วนะคะทุกคน นะคะทุกคน นี่เลยนะคะ นี่ โอ้ย เก็บอะไรที่มัน เก็บผักที่มันฟินมันก็ฟินนะคะทุกคน และอีกอย่างเราชอบกินเนาะ เนี่ย เขาไม่ห่วงนะคะทุกคน เออ ตอนแรกป้านุชก็อายอยู่นะคะ ตอนนี้ป้านุชไม่อายเลยนะคะทุกคนจ๋า ไม่รู้จะไปอายไปเพื่ออะไรเนาะ ของกินได้ก็ต้องกินนะคะทุกคนจ๋า ไม่ต้องอายนะคะ เข้าในเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตามนะคะ เออ ประหยัดเงินให้แฟนนะคะทุกคน เออ ไม่ต้องอายนะคะ ประหยัดเงิน ช่วยกันประหยัด อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ เนี่ย อีกหน่อยนะคะทุกคน เยอะ เยอะมาก เดี๋ยวป้านุชจะลวกเอาไปใส่ช่องแข็งไว้นะคะทุกคน ไม่แน่เนาะ อาจจะแกงส้มนะคะทุกคนวันนี้ ป้านุชอยากกิน เออ นี่เด็ดไปเรื่อยๆ อืม ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ ขอเวลาเก็บหน่อยเนาะ บ๊ายบาย